สวัสดีตอนเที่ยงครับนี่ครับ หลังจากนวมเสร็จนะครับ เจ้ามหาแว ยังตีดีเหมือนเดิมนะครับ ร่างกายแข็งแรงดีบินไม่มีล้ม ถอดจิ้มตี สิ้นเดือนนี้ก็ ไปหาค่าข้าวกัน ปีกข้างขวาหัก3เส้นแล้วค่อยต่อ เมื่อวานก็ไม่ได้นวมครับ เอาไก่ไปซ้อม ผมนวมกับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวราวรุ่นราวคราวเดียวกันแหละที่เตะกันนะครับ ตัวนี้ก็ตีแรงครับ แข็งแรงดี บินไม่มีล้มครับ แข้งหน้าตีเจ็บจัดเลยตัวนี้ ขนาดใส่นวมนะครับ ยังเห็นเลย ไม่แน่อาจจะไป ไล่เหมือนกันนะครับ กลางๆเดือนหน้านะครับ ตัวนี้รอย26 27เหมือนกันกับมหาแวนะครับ ขนหัวอาจจะไม่มีนะครับ โดนจิก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไก่ก็จะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ สีเขียว มาจากสุพรรณบุรีนะครับ ซื้อมา ไก่ละราว9 เดือน 10 เดือนนะครับ สีเขียว ต่อยาว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ